สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
มิ้มค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อรวมผ้าเน้นแบรนด์ Ralph Lauren ล้วนนะคะ เป็นงาน USA ล็อต SP นะคะเป็น
ญี่ปุ่นไหมคะ ในงานญี่ปุ่นค่ะพี่
อ๋อ ขออภัยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 12,500 บาทนะคะ น้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100ถึง120 ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะลูกค้าจ๋า104 บาทนะคะ104 บาท 105 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แบบว่ารวมมาเลยนะ เป็นของคุณพ่อคุณแม่ของคุณลูกด้วยกันได้นะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ซื้อกระสอบเดียวนะคะ ใส่ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นถุงคัดแยกมาเป็นแบรนด์ Ralph Lauren ล้วนเป็นแบรนด์ Ralph Lauren ทุกตัวนะลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นคัดแยกพิเศษมาเป็นถุงพิเศษก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
เป็นรวมๆลูกค้าจ๋าถามหาอะไรเรามีมาหมดเลยกางเกงมีมากระโปรงมีมากันหนาวมีมา bodysuit มีมาลูกค้าจ๋าเสื้อกงเสื้อกล้ามมีทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ถุงนะคะลูกค้าคะว่าจะของเด็กเยอะของผู้หญิงเยอะท่อนบนเยอะท่อนล่างเยอะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ลูกค้าจ๋าเราเน้นเป็นที่แบรนด์
ใช่ค่ะ
Ralph Lauren ล้วนนะคะ
ใช่ค่ะ แบรนด์แท้แบรนด์เทียมยังไงนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าไปเช็คดูอีกทีนะคะ แต่เน้นเป็นแบรนด์ Ralph Lauren ล้วนทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าจะหยิบตัวไหนขึ้นมาก็ยังคงเป็น Ralph Lauren ลูกค้าจ๋าจะหยิบตัวสุดท้ายหรือช่วงกลางๆก็ยังคงเป็น
ค่ะ
Ralph Lauren ลูกค้าจ๋าถ้าเป็นแบบว่าลูกค้าบางกลุ่มบางคนไม่อยากใส่แบบเป็นแบรนด์อื่นแล้วไม่อยากขายเป็นแบรนด์อื่นแล้วนิยมเป็นแบรนด์ของ Ralph Lauren แนะนำเป็นถุงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นถุงพิเศษคัดแยกมาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ชอบสาวกของแบรนด์ Ralph Lauren ล้วนก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าที่แบบว่าขายแนวแบรนด์ๆอยู่แล้วเนาะอยากได้แบรนด์
ค่ะ
Ralph Lauren ล้วนนะคะ ก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าค่ะสามารถ CF ได้เลยนะคะกระสอบนี้นะคะ 12,500 บาทนะคะ
ค่ะ
ก็ตกต้นทุนต่อตัวนะคะ ประมาณการนะคะ เท่าไหร่นะคะพี่แอ๋ว 104บาทนะคะ
104 บาท ลูกค้าจ๋าราคาต่อตัว104 บาท CF ด่วนๆลูกค้าจ๋า CF ด่วนๆลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวนะหยิบไป1ตัว2ตัวเราไม่มีแน่นอนนะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวนะคะ
โอ้ยอันนี้เป็นเซตของเขาหรือเปล่า อันนี้เป็นกางเกงเนาะอันนี้เป็นเสื้อค่ะ ลูกค้าขาแบบว่าบางตัวนะคะ
ค่ะ
อาจจะจับเซตกันได้เนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นผ้าเด็กเยอะนะคะ ต้นทุนก็อาจจะลดลงมาเนาะแต่ถ้าเป็นผ้าผู้ใหญ่ก็ต้นทุนอาจจะเพิ่มนิดหน่อยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะคือเราไม่ได้การันตีลูกค้าจ๋าไม่ได้การันตีว่าผู้หญิงเยอะหรือว่าผู้ชายเยอะลูกค้าจ๋าเราไม่ได้การันตีว่าอาจจะได้เป็นของเด็กเยอะๆเพราะว่าหมวดนี้เราค้าเขากันมามันแล้วแต่ถุงนะคะลูกค้าค่ะว่าอันไหนจะเยอะจะน้อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางถุงเนี่ยจะเป็นแบบว่าของเด็กแบบประมาณ
ใช่ค่ะ
80-90% ลูกค้าจ๋าบางถุงนี่อาจจะเป็นของผู้ใหญ่ประมาณ 80% ก็ได้แล้วแต่ถุงนะคะ
ใช่ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ลูกค้าลองเช็คอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านช่วงบ่ายค่ะลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจว่าตอนนี้ประเทศไทยเรามีฝนตกหรือเปล่าแต่สมุทรสาครตอนนี้ฝนตกนะแจ้งลูกค้าเลยบรรยากาศดีมากลูกค้าจ๋าสามารถซื้อซักรีดได้รอได้เลยนะกันหนาว
ค่ะ
โปรลูกค้าจ๋าฝากด้วยนะคะลูกค้าค่ะโปรราคาแบบว่าสุดคุ้ม
อันนี้เทเลยค่ะ
โปร10กระสอบนะคะลูกค้าค่ะฝากด้วยนะคะหมวดกันหนาวสามารถค้าเขากันได้เลยนะคะ โอ้ลูกค้าจ๋ามาเป็นก้อนๆเลย
ใช่ค่ะลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากได้แบรนด์ล้วนนะคะแนะนำเป็นหมวดนี้เลยนะโปโล Ralph Lauren เนาะซื้อ2 กระสอบนะคะได้ส่วนลด
ใช่ค่ะ
1,000 บาทและเป็นสมาชิกกับทาง BUC ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็โปรโมชั่นของ BUC ก็มีหลากหลายเลยนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกเดือนเลยนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มนะลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคเนี่ยลูกค้าจ๋าคุ้มแบบไหนคุ้มมากไม่มีอะไรเทียบได้แล้วเป็นสมาชิกกับบัคนี่เป็นแล้วเป็นเลยเป็นได้ตลอดลูกค้าจ๋าลูกค้าบางกลุ่มบางคนบอกว่าขอพักก่อน
ค่ะ ค่ะ
ปีนี้63ปี 64ยังไม่ขายรอปี65พี่จะขายของอีกรอบลูกค้าจ๋าก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะลูกค้าจ๋ามีทุกเดือนนะโปรโมชั่นหรือว่าลูกค้าบางกลุ่มบางคนรอซื้อแต่โปรโมชั่นก็ได้เป็นแล้วเป็นเลยนะไม่มีวันหมดอายุลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับบัคนี่คุ้มลูกค้าบางคนแบบว่าบอกว่าได้ส่วนลดด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อครบยอด 20,000 ได้ 1,000 ด้วยได้เป็นสมาชิกบัคด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
สุดคุ้มจริงๆนะคะค่ะกลับมาที่แบรนด์ของมาตัวนี้ของเรานะคะแบรนด์
ค่ะ
Ralph Lauren นะคะลูกค้าขาคือแบบว่าบางตัวเนาะลูกพ่อคุณพ่อคุณแม่ใส่ด้วยกันได้ใส่ไปเที่ยวได้นะคะใส่ทำงานได้นะคะหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเนาะอยากได้รายได้พิเศษเนาะซื้อตัวนี้ไปขายก็ได้นะคะในช่วงวันหยุดเรียนนะคะหรือว่าไปขายออนไลน์ก็ได้นะคะช่องทางการขายของเราก็หลากหลายมากนะคะลูกค้าขาตอนนี้ระบบออนไลน์นี่คือแบบว่ามาคึกคักมากเลยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋า CF ด่วนๆลูกค้าจ๋าถุงนี้เป็นคัดแบรนด์มาพิเศษนะลูกค้าจ๋าพิเศษแบบไหนเป็นพิเศษแบบว่าเป็นแบรนด์ล้วนเลยแต่ว่าเป็นแบรนด์ Ralph Lauren ล้วนลูกค้าจ๋า Ralph Lauren ทุกตัวลูกค้าจ๋าจะหยิบตัวไหนขึ้นมาก็เป็น Ralph Lauren ลูกค้าจ๋าตัวนี้ก็ Ralph Lauren หยิบขึ้นมาก็ Ralph Lauren ตัวเล็กๆน้อยๆลูกค้าจ๋าดูว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ยังเป็น
ค่ะ
Ralph Lauren ลูกค้าจ๋าเอาคืองามแท้เอาโปโลลูกค้าจ๋าแฝดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ โอ้โหน่าจะเป็นเหมือนแบบว่า
แฝดหรือเปล่าอ๋อใกล้เคียงกันเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบของผู้หญิงตัวของผู้ชายตัวประมาณนี้เปล่าคะ
ประมาณการเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะกางเกงมีมาลูกค้าจ๋ากันหนงกันหนาวมีมาแต่ตั้งแจ้งลูกค้าก่อนนะ
ใช่ค่ะ
บางถุงลูกค้าจ๋ากันหนาวก็อาจจะเยอะนะแต่ว่าช่วงนี้ใกล้อากาศเย็นๆแล้วยิ่งเป็นแบรนด์ลูกค้าจ๋าไม่อยากจินตนาการเลยลูกค้าจ๋าคือต้นทุนต่อตัวคือสุดคุ้มยิ่งเป็นแบรนด์แล้วลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถเอาไปทำราคา
ค่ะ
180 ขึ้นลูกค้าจ๋า200 ขึ้นบางตัวขาย400-500 ขึ้นได้เลย ยิ่งเป็นแบรนด์ Ralph Lauren ใครๆก็รู้จักนะ
ใช่ ค่ะ
ยิ่งเป็นแบบว่าคนไทยของเราใส่แบรนด์ลูกค้าจ๋ายิ่งเป็นแบรนด์ยิ่งแบบว่าคุณภาพยิ่งทนนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากนะคะอ่ะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะยิ่งแบรนด์
เชื้อเชิญ
Ralph Lauren เนาะต้นทุนสุดคุ้มค่ะลูกค้าค่ะ104
ค่ะ
บาทลูกค้าบางตัวนะคะเอาไปเช็คทำราคาได้นะคะเช็คบางตัวอาจจะขาย400-500
ค่ะ
up ก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะ บางตัวที่แบบว่าเอาไปซักดีๆขึ้นหงขึ้นห้างลูกค้าจ๋าขาย700-800ก็ได้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าขาย700-800ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดนะ ต้นทุน104 บาท ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว104 บาท บางตลาดแล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าบางคนเอาไปขาย3-4-500 ลูกค้าบางกลุ่มบางคนขาย130ก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าด้วยนะคะบางคนเอาไปเร็วลูกค้าจ๋าต้นทุน104
ใช่ค่ะ
บาท105 บาท ลูกค้าก็ไปขาย130 140 บาทก็ได้แล้วแต่ลูก่ค้าสะดวกนะคะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะแบบว่าสุดคุ้มจริงๆนะคะเสื้อผ้าของเขาก็เป็นแบบว่าแบรนด์คัดมาพิเศษเนาะแท้เทียมยังไงลูกค้าสามารถเช็คได้อีกทีนะคะสินค้าแบบคัดเกรด
ค่ะ
A นะคะอาจมีเปอร์เซ็นต์เปื้อนดำบ้าง 5-15% แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะแนะนำให้ลูกค้าซักนะคะซักรีดนะคะเพื่อแบบว่าอัพทำราคาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะถ้าเป็นแบรนด์นี้แนะนำให้ซักรีดดีๆลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลยอุ้ยเสื้อตัวนี้สวยค่ะ
สวยมากของหนูเป็นสีเรียบของพี่แอ๋วเป็นเหมือนแบบว่าลายตารางอย่างนี้นะคะ
สวยอ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า สุดคุ้ม
ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าที่แบบว่าขายแบรนด์อยู่แล้วเนาะรับตัวนี้ไปค้าไปเสริมได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่องทางในการติดต่อก็เหมือนแบบว่าหลากหลายช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น IG เป็น Line นะคะแบบว่าติดต่อเข้าหาบัคได้แบบหลากหลายช่องทางจริงๆนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะประมาณ 7-8 ช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ
ค่ะ
7-8 ช่องทาง ชอบรีวิวลูกค้าจ๋า CF ด่วนๆหรือว่าเอาถุงใหม่ไปลุ้นเองก็ได้ หรือว่าลูกค้าขายเป็นแบบว่าทั้งร้านเป็นแบรนด์ล้วน แนะนำค่ะลูกค้าขาว Uniqlo ถุงหนึ่งเอา Ralph Lauren ถุงหนึ่งลูกค้าจ๋าเอาแบรนด์อะไรนะ
อัพเลย
อา Lacoste ถุงหนึ่งลูกค้าจ๋าเอาฮันเล่ถุงหนึ่งป้าลูกค้าจ๋าเปิดร้านได้เลยเด้อลูกค้าจ๋าถามใจดูมาที่บัคที่เดียวนี่ครบวงจรนะลูกค้าจ๋าไม่ต้องไปที่อื่นแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของบัคมีทุกอย่างลูกค้าจ๋าตั้งแต่บนจนตั้งแต่ล่างถึงบนบนถึงล่างท่อนในท่อนนอกสารพัดลูกค้าจ๋ามาที่บัคทีเดียวนี่ครบวงจรนะคะลูกค้ามีแต่ราคา
ใช่ค่ะ
2,500 บาทจนถึงราคา 4-5 หมื่นก็มี แล้วแต่รายการลูกค้าจ๋าแล้วแต่รายการด้วยนะคะอุ้ยตาหากแฝด
ใช่ค่ะ
เดรสไซส์ใหญ่มีแยกต่างหากนะจ๊ะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าต้องการเดรสไซส์ใหญ่มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ยังไง inbox ได้นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินส่งรีวิวให้ดูได้ค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าที่สอบถามมาเดสไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าค่ะมีสินค้าพร้อมจัดส่งเลยนะคะอุ้ยสวยแท้ตัวนี้ไหม
ค่ะ สวยมากใหม่มากนะคะลูกค้าค่ะให้ด่วนให้เร็วนะคะลูกค้าขายแบรนด์อยู่แล้วค่ะค่าแจมกับแบรนด์อื่นๆได้ด้วยนะคะ
ตัดน่ารักอ่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะอ่ะโอเคอันนี้เราประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเราประมาณการส่วนเรื่องรายละเอียดยังไงแท้ไม่แท้ ยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะโอเคนะคะ ลูกค้าคะทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นแบบว่าเสื้อผ้าเป็นแบบเสื้อผ้ารวมนะคะลูกค้าคะแต่ว่าเน้นเป็นแบรนด์ Ralph Lauren นะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 12,500 บาทค่ะ น้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 100-120 ตัว ตกต่อตัวประมาณการคร่าวๆจากลูกค้าจ๋า104 บาท 105 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ